อันยองเซโยครับ โปกระโปสายป่วงสกลนครครับถ่ายมอทัวทีมครับ มาเจอกันแบบหาคันบริษัทไม้ครับ ทีมงานผมสองครับ ทางพุ่นน่าจะเป็นทีมงานของเสียแซมเสียโนดสายจมครับ เดี๋ยวซูมไปอยู่ข้างในเนาะครับเนาะเดี๋ยวซูมหาก่อน โอ้เห็นแวบๆครับ พอแต่เห็นริบหรี่ริบหรี่ครับคุณครับ สองคันครับข้างใน ส่วนนี้สาย ผู้ชายขายตัวครับทางนี้ครับ เสียจอดครับ มาครับมามาเดี่ยวครับอะไรครับสายเดินเดี่ยวครับนะครับ ซูมเอาครับ <laughs> ข้างนี้สองครับ ล็อก ล็อกความสว่างไว้ก่อน ฝั่งนั้นสองครับ เดี๋ยวเขาจะไปเยี่ยมฝั่งนั้นอยู่ครับ สองสิงนะครับ มันของไทยบ้านเลยครับ จะสิไปหลักปะ ไปเจาะยางมันอยู่ครับสองคันทั้งนะครับ มันจูดป่าแล้วครับผม โอเคครับ เดินทางไปหา แอล สามหกก่อนครับ เสียจอดครับ ผู้ชายขายตัว แล้วเขาค่อยไปเยี่ยมเสียแซม เสียแซมกับเสียโนนทางนั้นนะครับ เดี๋ยวไปหาเสียจอดก่อน ตอนนี้เขาสิไปหาสามหกกันครับ แอลสามหก <laughs> เนี่ยหาสามหกสามหกสามหก ไปหา แอล สามหกกันครับ ยังเซโยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับโป๊ะสายป่วงสกลนครครับสายมัวทัวทีฟครับ ตอนนี้เขามาสามหกครับ แอล สามหกครับ โอ้เสียดายครับ แป้งก็ปฏิทา วันอาจจะมีปัญหาครับ มีน้ำมีน้ำซ่อมบ่ครับ <laughs> มีน้ำซ่อมบ่ผมอยากซ่อมก็ได้นะ <laughs> เอลสามหกครับเจ็ดปีแล้วครับ รถเจ็ดปีครับ L สามสิบหกครับวัยรุ่นคลายตัวครับ เดินเดี่ยวครับ เดินเดี่ยวเสียวตลอดครับ บ่ได้ไปคู่ครับเพื่อนสายเดี่ยวครับ สายเดี่ยวเสียวได้ทุกที่ครับ ระดับเสียนะครับ เสียจอดครับ L สามหกครับรถเจ็ดปีครับ ประมาณเจ็ดปีนะครับเบิ่งแล้วครับ L สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน่อยเพิ่งออกรถเกี่ยวครับเบิ่งท่านี่ เบิ่งท่าน่าจะครับนี่ ตอนนี้ถอยอยู่ครับถอยแล้วครับมันแล้วครับ เบิ่งการเก็บมุมของเพื่อนครับ สไตล์ของเพื่อนครับ มันจะเก็บแบบสบายๆครับ ให้หน้าก็ใหญ่ครับ ยาวสองเก้าสุดครับ <laughs>
ไอ้สามให้ได้นะไทยเลยดิ แล้วมีสามห้าได้นะ สามห้าอย่างนั่น เขาขายไม่ได้ขายเลยมันเป่งน้ำบ่ได้
กลายแผนไปแล้วครับ หลังจากที่ว่าหลับน้อยหนึ่งครับกลายไปยืดไปอีกแล้วครับ <laughs> ไผถ่าก็ทำใจเด้องานมันยาวครับมันติดลม <laughs> ยางหนาถามหาเงินครับไม่มีปัญหาครับ ส่วนพานลังยังใส่ได้อีกหลายปีครับ สบายๆครับ กิ๊บกิ๊บครับ L สามหกครับโอ้ยังใส่ดีเลยครับเว้ย เครื่องยังสบายครับยังไม่เห็นสั่งครับเนื้ออื่นก็ไม่เห็นนะครับก็ไม่ถ้าเปลี่ยนอุปกรณ์ภายนอกธรรมดาครับเปลี่ยนสิ้นเปลี่ยนยังครับปกติครับถือว่าธรรมดาครับ เนื้ออื่นก็บ่มีสั่ง อืม เรื่องการเก็บมุมเพิ่นครับ หลายปีแล้วครับไม่ได้เจอครับ ขับมาก็จอดโดบเบียร์จักขวดครับ ตามสเต็ปครับ แก้เมื่อย ตอนเช้าเสือยมาก็เอ็มร้อยครับ ซอยไป <laughs> เดี๋ยวสักพักเขาจะไปหาคุณเขาเสียแซมครับอยู่ฝั่งพุ่นครับเขาเสียแซมครับ อันนี้เขาข้างในก็เขาเสียโบครับ สองคันครับแต่ของเพื่อนนี่ซ้ายเดี่ยวครับ มุมครับ เชือบ อ่ามืออาชีพครับ ปาดยาวครับ เป็นไดครับ จบบ่ อ๋อ ลองได้ครับเด้อเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับเด้อ สูตรใครสูตรมันนะครับ สูตรเพื่อนก็ตามสไตล์นี่ครับ เหมือนมันจะถิ่มใส่เฮาครับมันมีหยังมาหาถ่าย จบ ดันเก็บมุมครับ สวยงามครับ โอเคครับจัดไปครับ L สามหก ครับ ผู้ชายขายตัวครับ สนใจติดต่อได้เลยครับเด้อติดต่อไถนาดิครับไม่ติดต่อซื้อตัวครับ ต่อไถนาครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับโป๊ะสายป่วงสกลนครครับถ่ายมั่วทั่วทีปครับ สโลแกนครับอันยองเซโยครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้ตอบเฟซตอบอย่างย้อนครับติดเกาหลีครับเบิ่งซีรีส์เกาหลีครับอนิเมะครับ แม่ แต่ละมื้อก็ตีหนึ่งตีสองครับเพื่อสิได้นอนบ่ได้เฮ็ดเวียกครับเบิ่งเบิ่งหนังครับกับการ์ตูนครับ โอ้ย โอเคครับผมหลังจากที่ไปกวนสามหก วัยรุ่นขายตัวมาครับเสียจอดครับ มาต่อเสียโนดสายจม กับ แซมสายเสียวครับ สายยัดแล้วก็ อ่ามื้อนี้สองคนนี้กินมาแล้วครับ ประมาณยี่สิบไร่นะครับ ซึ่งผมผมได้หกไร่หนึ่งครับ สองคนนี้กินไปแล้วครับยี่สิบไร่ครับ เสียแซมกับเสียโนด โอ้กับโนดครับ เดี๋ยวมาครับไปหาเสียโนดก่อนครับเสียเซมถอยมาน้ำหลังครับ โอ้ยคือคึมเถอะเนาะ เติมแจงได้นี่ ล็อกไว้ อย่างนี้ข่าวว่า เสียบอสติดโควิดครับ เสียโนดนี่ติดหอยครับหอยความพิษครับโพดติดรถไถครับ มันไม่ได้มียังครับ <laughs> เรียกว่าจะไกลนี่ก็แม่นแล้วครับซุมนี้ บ่บ่จมเนี่ยบ่ครับ จมเนี่ยนะจังหน่อย <laughs> ว่าอาศัยมาเสียแซมหนึ่งเงินไห <laughs> อันนี้เสียโนดครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่ง ป่าแซมทางป่าก่อนครับ อ่ามึงมีแต่ตัวนี้ มามาครับมา เบิ่ง L สี่สิบ ครับ L สี่สิบ ตัวแรกครับมาทางป่าครับ
บ่บ่ซั่นเลยบ่ซั่นแล้วก็ตัวเอาเขาให้นะ
เบิ่งเด้อครับเด้อ วันนี้มาไถนาครับมาทางป่าครับ <laughs> ตอนนี้การทางป่าครับมันยังเสียหายครับกำลังหาอยู่เอาแล้วครับ มียังเฮียครับ <laughs> แหมมาหาคันครับแถวนี้ครับ มาไทยแถวเดียวกันนะครับ
ไอ้ตัวกลมๆนะ โอ้ย
มาแล้วครับเอาแล้วครับทางป่าอยู่ค้าครับ เอาแล้วครับ <laughs> แซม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 มาโอ้ยเนาะ แซมมาโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะแซมวะ มันคือแน่นอนแท้แซมวะ <laughs> เด็ดแท้เนาะเด็ดแท้เนาะ เหมือนครับไม่ได้ไฟอยู่ค้าครับ
เออเออเออคือน่าจะคน
จะคุยยังครับโทรหากิ๊ก
ห้องใส่ประจำ ไปปากอ่างปากพอดี
ปีแรกครับปีนี้ครับเจอทีมงาน เสียแซมเสียโนดครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ รถ สี่ปีห้าปีครับ ยังโอเคดีครับ สวยงามครับ มีหินนี่ครับมีหญ้านี่ครับนี่ ยังปลามีครับ แน่นอนครับแน่นอน เดี๋ยวมามาเบิ่งตัวใน แอล สี่สิบ เบิ่ง แอล ห้าสิบ ครับ เก็บแจครับ โอ้ยขานี่ก็ แอล สี่สิบ เก็บแจครับ ไปแล้วครับ ไปจมเขาลุยแล้วครับ ปีการที่จมดุเอ่อปีแรกครับปีแรก ปีนั้นปีสองมันอาจจะจมมั้งเห็นว่า โอ้ยให้ละไล่ครับต้องเข้าใจครับ <laughs> เก็บหัวครับ สุดครับ สองคืบครับ <laughs> สองคืบสุด พอลั่นลั่นสนั่นทุ่งครับ มาแล้วครับ โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่มเห็นเลขคำกับของคัน แอล ห้าสิบ ครับ เลขคำหรือไม่จิ้มแขวเนาะซื้อว่าให้กันเด้อบริบุรีเด้อ ท่อใบดังรถไม่แรงครับ ต้องท่อดังรถถึงจะแห้งครับ ไอสองครับ จัดไปครับ ผักกินน้ำครับ นี่ครับของเสียตะน้อยครับเสียเบสไถเข่าครับของเสียให้คือไทยบัวเข่าครับ ต้องเจอเสียตะน้อยครับจัดพิกัดให้ครับ แต่ตอนนั้นว่ากิ๊บกิ๊บ มันเป็นน้ำผ่าน ข่าวครับ เนี่ยจะน้อยเก็บงานครับ สวยงามครับ มาแล้วครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ ตอนนี้เอากกจิกเพิ่นลงครับ มาแล้วครับ ตายแล้วครับทำลายเข้าคลองแล้วครับ ไม่มียังครับ หมดแล้วกกหนึ่งครับ โอ้ยหมงลามควายเฮียแล้วเราอะ ขึ้นมาเก็บครับ ไป